คุณอาจิได้ไปหกหัวใจ ส่วนได้มาสี่
อ้าย โอ้อย่าร้องไห้นะคะคุณโซน่าโยชิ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 
โอ้ย
อ๋อ泣かないで
โอ้ย 泣きません
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่า
คุณโซน่าอยากกลับไปเล่นเมื่อไหร่และต้องการแท้งเรียกอาจิได้นะคะ
เฮ้ยถึงเวลาแล้วฉันจะย้อนกลับไปโลกใบนั้น
อาจิน่ะเป็นแท้งมือโปรจะต้องทำให้คุณโซน่ากลายเป็นนักรบแห่งแสงที่ดีให้ได้เลยล่ะอืม
เอ อเดี๋ยวไว้มีโอกาสไปใช้บริการ The Tanker ที่น่ารักที่สุดคนนี้
อย่าเรียก tanker ให้เรียกว่า gunbreaker สุดเท่ดีกว่าค่ะ
อ่าแกมเบรกเกอร์สุดเท่
ฉันเบียว
<laughs>
อาจิห้ามตัวเองไม่อยู่
ไม่เป็นไรนะคะ
ขอโทษนะทุกคน
ที่นี่เราเป็นแบบนั้นแหละ
งั้นเพื่อโซน่าแล้วฉันจะเปิด Royal Guard คอยปกป้องเธอเอง
ขอบใจนะนายเป็นฮีโร่คนโปรดของฉันเลย
อ่ะโฮคุมาตรงนั้นแล้วถ้าทางจะเข้ามาโจมตีฉันจะรับดีวายเข้าไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
เฮ้ย
เออดูคุณโจน่าทำหน้าดิอืม
ตั้งใจฟังนะไอ้ตูดหมึก
อืมอืม
ก็ไม่ได้รักพวกนายขนาดนั้นหรอกนะ
โอ้ โมเอะน่ารักมากโมเอะมากเลยค่ะคุณโจน่าเอ้ย
ผ่านไหมแบบนี้
อาจิให้สิบคะแนนเลยค่ะเรเต็นไปเลยสิบคะแนนเต็ม
<laughs> ทีนี้ ตาคุณอาจิแล้ว
อืมอ้าวทำไมอ่ะ
<laughs>
เสียงอาจิเปลี่ยนเลย
อ่าตาตาคุณอาจิแล้วอืมสุขนะ <laughs>
อาจิต้องทำอะไรนะคะ
ต้องบอกรักให้น่ารักที่สุด
ทุกคน อาจิแบบ เขินมากเลยแล้วก็ คุณโซน่าไม่ขัดอาจิเลยเหรอ
ขำ
โอเคก็อาจิขอบคุณทุกคนที่กำลังฟังความรู้สึกของอาจิในวันนี้นะคะอาจินะรัก รักตัวเองมากกว่าทุกคนแต่ว่าอาจิเราเล่นนะเอาใหม่นะความรักของอาจิแพร่เป็นเหมือนไวรัสเข้าไปในใจเออจะนักแต่แบบนั้นก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าอาจิ รักทุกคนมากเลยนะคะโอ้เนี่ย
น่ารัก น่ารักตั้งแต่ตอน <laughs> แล้ว
I like everything about you เออ จัดจ้าดีดาดี
จัดจาดีดาดี
ดาดีดาดีดา
อ่า ดาดีดาดีดา อ้าว ให้ฉันได้ <laughs> สิ่งในที่เธอดูอยู่ นี่ผ่านไปครึ่งเพลงแล้วยังร้องไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> คืนมาสีผมกินของแชมพูและยอยยิ้มย่อย <laughs> เอาตายแล้ว แต่แต่นั้นไม่เคยจะบอก แต่ถ้าให้ฉันเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
นี่มันเจ้าชู้นี่
ขอวงเธอทุกคนแล้วกัน
ลำบากใจมาก
ตายแล้ว
ชอบที่เธอใจดีนะกะและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่วง
อ้าว
ขอไปวงคนอื่นแล้วกัน
ไม่นะ
ลาขาด
อืม
คนเจ้าชู้
ดาดีดาดีดา
放送本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆あ、あー。